อืม ดูก่อนนะครับ แป๊บๆอ๋ออัดอยู่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่กับผมคิว อืม อ๋อ อันนี้อยู่กันในเกมปลาเช่นเดิม พอดีไม่ได้อัดนานไปหน่อยเกมนี้ ไปอัดเกมอื่นผม ผมเคยบอกไว้ไงครับ ผมไม่มีอะไร part สอง แต่นี่มี part สองครับ พอดีว่ายังเก็บไว้อยู่นะครับ ยังไม่ลบ <laughs> ก็เลยอัด part สองซะเลย ก่อนไปด้วยอัดอยู่ป่ะ เดี๋ยวขอเช็คกันนะครับ อ้าวอัดอยู่ เอาละครับ ตัวไหนดี ตัวนี้ครับ หรือว่าตัวนี้ดี ผมจำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วเล่นตัวไหนไปบ้าง จะไม่ผิดเล่นเต่า แต่ร่างสองไม่ได้เล่นมั้งครับ อ่ะ เดี๋ยวเล่นดูครับ อุ้ยเขาเปิดก่อนไม่ได้เปิดนานแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้เข้านานจริงๆ ไม่ได้เข้านานมากเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่อัดคลิปครั้งล่าสุด เกมเนี้ย อัดคลิปเกมเนี้ยครับ ครั้งนู้นน่ะ ก็ไม่ได้เล่นเลย แล้วกลับมาเล่นอีกรอบนึงเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นนานเล่นซะหน่อยนะครับ ก็ อากาศก็ยังร้อนเช่นเดิม เอาละครับ <laughs> ผมอาจจะอัดคลิปช้ามากนะครับ กว่าจะลงแต่ละคลิปได้ โอ้ยกระตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอ้ยสวยแล้ว กระตุกตอนเริ่มนี่อันตรายสุดๆ เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลยครับ แม่ สาม สอง หนึ่ง สามารถไปดูได้นะครับ คลิปกันก่อนเนี้ย ผมก็จำไม่ได้แล้วผมเล่นอะไรไปบ้าง ในคลิปที่แล้ว part แรกนะครับ กะจะไม่มี part สองด้วยซ้ำ แต่พอดีมันมีเวลาก็เลยอัดๆไปเลยครับ part สอง ถ้าเสียงเบาไปหรือพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่เป็นพวกพูดไม่ชัดซะด้วย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก เอาละครับ ผมจะอัดคลิปสั้นๆไม่ ไหว <laughs> โอ้โห อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเนี่ยวันนี้ ผมพูดมากก็ได้มั้งครับ เฮ้ย โหได้แค่ตัวเดียวเองอะ เฮ้ย เครื่องค้าง ผมค้างบ่อย เกมเนี้ย นั่นไงครับ เอาขยับได้ครับ ไม่อยากเข้ามาดีนัก นี่กลางสอง เนี่ยครับ มันจะยิงระเบิดได้สองลูกก็เป็นร่างสองสองหรือเปล่า จะหมดเวลาแล้วเลยซ้ำแล้วครับ เอาละครับหมดเวลา โอ้แล้วได้ที่แค่ไม่ที่เท่าไหร่เองไม่รู้นะครับเนี่ย ว่าฝีมือตกแถมเครื่องกระตุกต่างหาก น่าเสียดายจังนะครับเนี่ย เอาเหอะ ผมไม่คิดจะเปิดอะไรมากนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เข้าได้เล่นแล้วด้วยปลาหมึกยังไม่ได้เล่นเลยครับเนี่ย ตัวใหม่เพิ่งได้ เพิ่งได้ เดี๋ยว คลิปที่แล้วผมมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะแปลว่าก่อนหน้านั้นผม ผมลืมครับขออภัยด้วย ว่าว่าผมเลิกเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ พอดีมีเกมเยอะนะครับ อันที่จริงพูดง่ายคือผมลบไปหลายเกมมาก ไปโหลดเกมเพื่อลงคลิปเกม เอ็ดเวิร์ด อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็เลย Seven Knights กับเกมไอ้นี่มาแทนนะครับ ผมกะจะเล่นเล่นให้ดูนะครับ Seven Knights ตัวไหนดี เอาปลาหมึกนี่แหละครับ กระตุกนิดหน่อยขออภัยนะครับ ผมจะทำให้ลื่นก็ไม่ได้ด้วย ถ้าทำให้ลื่นแล้วก็การอัดคลิปของผมมันก็คงจะยากขึ้น พอดีตอนนี้ผมมีเวลาครับ แต่อันที่จริงผมมีเวลาอีกสองชั่วโมงนะครับ ผมต้อง ผมก็ต้องไปละ ผมก็เลยจะอัดคลิปไม่ถึงสิบนาที หรือจะเลยกว่านั้นก็จะลบเกมที่มีสองคลิกกว่า แต่ผมกัดโหลดเกมเพิ่มอย่าง Seven Knights อะไรพวกนี้แหละครับ ก็เลยทำให้เครื่องมันค่อนข้างนี่ไปหน่อย โอ้ย เครื่องค้างแล้ว ตอนนับตัวเลขทีไรเครื่องชอบค้างนะครับ อ่า ขยับแล้ว ขออภัยนะครับ เครื่องกระตุก พอดี ผมกะจะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลงดีครับ เพิ่งเล่นเกมนี้ไปลงไปเอง เกมอะไรนะ จำชื่อเกมไม่ได้ ไม่คิดจะจำด้วยครับ <laughs> ขอโทษนะครับ ผมมี ผมพวกขี้ลืมอะครับ จะจำชื่อเกมไม่ได้ จำชื่ออะไรแทบไม่ได้ อังกฤษง่ายๆคืออ่านอังกฤษไม่ออกด้วย นี่ เฮ้ย ไม่ใช้ skill ไม่ได้ เอาเครื่องค้างครับ อ๋อ โอ้โห ใช้ที่ว่าง ผมไม่สบอารมณ์เลยครับ นะครับเนี่ย ถึงแม้ตัวนี้มันจะไปแต่ตัวละครที่ผมเล่นไม่ไม่ยอมไปเครื่องกว่า โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เครื่องค้างแล้วครับ เฮ้ย ไปสิ เฮ้ย เข้าเล่นอีกเลย ตั้งแต่นู้นแหละครับ ผมไม่ได้เล่นอีกเลย เพราะว่าสาเหตุนี้แหละครับ พอกระตุกปุ๊บโดนทันที กินได้แค่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ควบคุมไม่ได้อีกแล้ว เครื่องผมมันควบคุมยากชะมัดเลยครับ ผมจะ อืม ช่างมันเถอะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว หัวร้อนแล้วครับเนี่ย เจริญ โดนกินก่อนอีก โอ้ เจริญเลยครับ สิบสอง อืม เอาให้ได้อย่างงี้ดิ กระตุกให้ โอ้โห เอ้ย เซเซ Seven Knights ยังลื่นกว่านี้อีกนะครับเนี่ย ผมชอบ Seven Knights อย่างหนึ่งคือมันไม่กระตุก แค่นั้นแหละครับ เกม Seven Knights เกมอื่นกระตุกทุกทั้งเครื่องกระตุกเกือบหมดนะครับ อากาศร้อนจังนะครับเนี่ย ผมอัดคลิปอาจจะไม่ถึงห้านาที ผมอยากทำให้เครื่อง ผมทำให้เครื่องลื่นปุ๊บ คลิปมันก็จะหายนะครับ ที่อัดไปเนี่ย กลัวสุดๆ ที่ไหนกันล่ะ <laughs> เอาเถอะครับ อืม อันนี้แล้วกัน จะบอกมันยังไงดีครับเนี่ยวันนี้ ผมนะไม่สามารถที่จะลงคลิปอะไรได้เลยครับ ค้างเลย ผมนี่ค้างเลยครับ ไม่ใช่เครื่อง อะไรนะ เฮ้ย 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 เอาค้างแล้วครับตอนนี้ ความกระตุกมาเยือน มัน มันจะบอกผมว่าอะไรรู้ไหมครับ เลิกอัดคลิป นั่นแหละครับ นั่นไง เห็นไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ ในคลิปอาจจะ นี่มี ทำไมมันไม่ได้สักที อารมณ์ผมเสียแบบสุดๆเลยครับเนี่ย หรือแค่ไม่กี่วิเอง ขยับไม่ได้ด้วย เออ เอาให้ได้อย่างนี้สิวะ นี่ ชนซะเลย หงุดหงิด หัวร้อน คลิปแบบนี้ทีไรหัวร้อนทุกที นั่นไง เออ ถ้า part ที่แล้วสังเกตไหมครับ ผมจะวงมีคลิปอันนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาใช่ไหม ได้ ชนซะเลย ผมจะอัดคลิปจนหัวร้อนทุกรอบครับ เกมนี้ ผมถึงไม่ค่อยได้อัด ผมอยากจะลบนะครับ แต่มันหนุกดีกระตุกจนอารมณ์เสียนิดหน่อย จะไม่ได้สักแต้มเลย อ่ะ แต้มหนึ่งขอบคุณ เอาอย่าตาม อย่าตาม โอ้ ไม่ทัน เอาเถอะครับ ไอตัวหนึ่งก็ยังดี เอาละครับ เครื่องผมไม่คงที่แล้ว เครื่องใกล้จะไปแล้วครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมอะไรสักเกมหนึ่งแหละครับ ถ้าผมมีเวลาผมจะมาไอ้นี่นะครับ บ๊ายบายครับ สิ้น